สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2564 นะครับ มารีวิว UCL คืนนี้ครับ เจอกับมัลโม่แล้วก็มีคุยเรื่องสัญญาใหม่เมสันเมาท์เช่นเดียวกับบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะครับ ที่ไม่ปิดโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแผนการเล่น แล้วก็เติมผู้เล่นเกมรุกเข้าไป เพื่อแก้ไขปัญหาฟอร์มฝืดในเวลานี้นะครับ เดี๋ยวเราฟังกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ JIB นะครับ ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังระดับประเทศนะครับ ถ้าสั่งครบ 3,000 บาทในกรุงเทพปริมณฑลมีส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมงด้วยนะครับช็อปสะดวกปลอดภัยที่ www.jib.co.th การันตีคุณภาพเพราะว่าผมใช้อุปกรณ์ stream จาก JIB เพียบนะฮะ สปอนเซอร์ต่อมาของผมครับคือ Tengu Gaming Gears นะครับแบรนด์คนไทยแท้ๆที่จะสานฝันห้องเกมของทุกคนให้เกิดขึ้นจริงได้ในราคา 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ มีหลายรุ่นหลายสีให้เลือกกันแบบจัดเต็มเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางมีประกันตัวสินค้าด้วย โค้ดส่วนลดบอกมาจากช่อง Petr Boat ลด 100 บาท ส่วนโค้ดลดใน Shopee ผมทิ้งไว้ให้ใน description ด้านล่างนะครับ ฝากไปอุดหนุนแบรนด์คนไทยกันด้วยนะฮะ อีกสปอนเซอร์หนึ่งของผมครับ คือยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้เลยของดีแน่นอนนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ไปจัดกันได้อยู่กับช่องของ Petr Boat มายาวนานมากนะครับ จะ 2 ปีแล้วนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะครับ พูดถึงหลากหลายเรื่องนะครับ ทั้งอาการของคริสเตียนพูลิซิชพูดถึงฟอร์มของโรเมลูลูกากู พูดถึงเรื่องของปัญหาที่เชลซีฟอร์มฝืดณเวลานี้นะครับ ผมคัดมาหลักๆ 3 เรื่อง เอาอาการของพูลิซิชก่อนครับ โทมัสทูเคิลบอกว่าเกมที่จะเจอกับมัลโม่คืนนี้ใน UCL มีแค่พูลิซิชคนเดียวที่จะลงสนามไม่ได้ ทูเคิลบอกว่าตอนนี้คือพูลิซิชใกล้กลับมาแล้ว แต่พอใกล้กลับมาเนี่ยดันมีอาการอีกเล็กน้อยบริเวณข้อเท้า ตัวนักเตะค่อนข้างใจร้อนอยากจะลงสนามเหมือนกัน เขาอยากจะช่วยพวกเรา ซึ่งเราเห็นกันไปแล้วว่าเขาเจ็บปวดขนาดไหน ในการประชุมทีมที่เขาไม่สามารถลงเล่นได้ มันเป็นเรื่องยากสำหรับพูลิซิชนะ เป็นอาการบาดเจ็บที่หนักหน่วงจากการโดนทำฟาวล์ในช่วงทีมชาติ แต่อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันไม่ได้เป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงหรือว่าซับซ้อนใดๆ นักเตะเคลื่อนไหวได้แบบรวดเร็วอย่างพูลิซิชเนี่ยบางทีต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษ การฟื้นฟูร่างกายมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และเมื่อเจ็บซ้ำมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ แต่เหมือนที่ผมบอกไปเดี๋ยวก็จะกลับมาลงสนามแล้วนะครับ ขอให้ หนนี้กลับมาหายขาดจริงๆสักทีนะครับสำหรับพูลิซิชเพราะว่าโอ้โหบาดเจ็บหนักแล้วก็บาดเจ็บบ่อยเหลือเกินครับหนนี้เดือนกว่ายังไม่หายเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ายังบาดเจ็บต่อเนื่องแบบนี้เรื่อยๆโอกาสลงสนามมันก็จะยิ่งน้อยลง และถ้าเกิดโอกาสลงสนามน้อยลงเนี่ยฟอร์มการเล่นให้เฉียบขาดมันก็ยากที่จะรักษาเอาไว้นะครับตอนนี้ต้องแย่งตัวจริงกันหนักหน่อยครับแม้กระทั่งพวกเมาส์พวกฮาเวสก็ต้องแย่งตัวจริงเพราะว่าติโม Werner เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆต้องแย่งกันหลายคนเกี่ยวกับตัวรุกที่จะไปเล่นคู่กับลูกากูนะครับแต่ยังให้กำลังใจพูลิซิชเหมือนเดิมขอให้กลับมาได้นะครับสำหรับกัปตันอเมริกานะครับ จากเรื่องของพูลิซิชนะครับที่จะพลาดลงสนามคืนนี้ทูเคิลโดนถามเกี่ยวกับฟอร์มของโรเมลูลูกากูครับที่พักหลังเริ่มฝืดๆนะครับเริ่มฝืดๆเริ่มยิงไม่ค่อยได้ถามว่าเป็นเพราะอะไร ทูเคิลบอกว่า เราอยู่ในช่วงปรับตัวเข้าหากันและกันแล้วก็ในความเห็นของผมผมคิดว่าลูกากูถูกส่งลงสนามมากเกินไป เขาเล่นไปหลายรายการมากในซัมเมอร์ทั้งตอนทีมชาติแล้วก็เพิ่งจบศึกเนชั่นส์ลีกไปด้วยเป็นคนที่ซีเรียสกับการแข่งขันลูกากูคือตัวความหวังของทีมชาติเบลเยียมเลยและถ้าเกิดทำผลงานไม่ดีเขามักจะแบกรับความผิดชอบไว้บนบ่า ทำดีเขาโดนชมทำไม่ดีโดนบ่นนะครับ เขาคิดถึงการแข่งขันตลอดวิเคราะห์ตลอดผมเลยคิดว่าบางทีลูกากูอาจจะเหนื่อยล้าทางใจก็ได้ลงเล่นเยอะเกินไปซึ่งสำหรับผมมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันในการตัดสินใจนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเราควรให้เขาพักจริงๆบ้างไหมหรือควรส่งลงสนามต่อไปกันแน่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางทูเคิลเขาบอกมาว่าลูกากูมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพอลงทีๆอ่ะแล้วมีการแบกรับความกดดันอะไรพวกนี้ไปลงทีๆลงมากไปปีนึงลงเล่นหลายนัดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการอ่อนล้าทางใจได้ นะครับทางสภาพจิตใจเล่นถี่จนมันขาดแรงจูงใจอารมณ์ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นเชิงจิตวิทยาที่ก็ต้องไปแก้นะครับแต่ว่าในมุมมองของปีเตอร์โบ๊ทนะปีเตอร์โบ๊ทมองว่าไม่ได้มีแค่เรื่องจิตใจอย่างเดียวด้วยครับผมว่าตอนนี้คือเกมรุกเชลซีดูฝืดจริงๆอ่ะบอลมันไปถึงกองหน้าน้อยมากการสร้างโอกาสของเราดูน้อยนะครับทั้งที่ปีที่แล้วอ่ะยุคทูเคิลนะคือสร้างโอกาสเป็นอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกเลยเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ต้องปรับควบคู่กันไปนะครับ จากเรื่องของลูกากูครับมาดูกันที่เรื่องของฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมทูเคิลให้เหตุผลคล้ายๆกันครับว่าสาเหตุที่ทีมฟอร์มฝืดๆน่าจะเป็นเพราะว่าลงเล่นถี่ไปด้วยครับโปรแกรมฟุตบอลมันหนักเหลือเกินเชลซีเตะ4รายการเลยนะครับทั้งพรีเมียร์ลีกนะเดี๋ยวก็มีแชมเปี้ยนส์ลีกมีลีกครับเดี๋ยวเข้าปีใหม่มี FA อีกนะครับสโมสรโลกทูเคิลก็พูดด้วยครับว่าน่าจะแข่งไม่เดือนมกราก็กุมภา อันนี้ทูเคิลบอกเองนะครับว่ามันลงถี่กันไปมันก็ไม่ได้รักษาฟอร์มง่ายๆเหมือนกัน แต่ทูเคิลก็ยอมรับครับว่ามันเป็นปัญหาของทีมแล้วก็บอกว่ามีโอกาสที่จะแบบลองเปลี่ยนแผนในอนาคตด้วยนะครับทูเคิลบอกว่าเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นในอนาคตได้เช่นกันถ้ามันถึงเวลา เราสามารถเพิ่มผู้เล่นตัวรุกเข้าไปได้ การแข่งขันฟุตบอลมันขึ้นอยู่กับความสมดุล เราคิดถึงเรื่องพวกนี้แบบละเอียดเสมอ เราต้องกระตือรือร้นมากขึ้น ดุดันมากขึ้น เราต้องทำประตูให้หลากหลายวิธี ไม่ใช่ว่าเจอทีมรับลึกแล้วเจาะไม่ค่อยได้ เราต้องมาแก้แค่เรื่องนี้เพียงอย่างเดียว มันไม่ใช่ เราต้องปรับปรุงทั้งเวลาเจอทีมรับลึก เราต้องปรับปรุงทั้งบอลโต้กลับต้องดีขึ้น บอลจังหวะ2ต้องดีขึ้น มันต้องพัฒนาเกมรุกขึ้นในทุกรูปแบบ ไม่ใช่แค่เฉพาะทางหรือว่าทีมที่เจอ ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่งานง่าย แต่อีกทางออกหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นเปลี่ยน formation เติมตัวรุกเข้าไป เดี๋ยวมารอดูกันในอนาคตนะครับ ก็โอ้โห พูดแบบนี้แฟนบอลก็รอลุ้นเลยครับ เขาไม่ได้บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงแบบทันทีนะ เกี่ยวกับเรื่องของแผนการเล่น แต่เดี๋ยวคงจะหาโอกาสหย่อนแท็กติกใหม่ๆ formation ใหม่ๆ ลงมา คือซีซั่นนี้ทูเคิลเล่นหลักๆ 2 แผนถูกไหมครับ คือ 3-4-2-1 กับ 3-5-2 นะครับ ซึ่งถ้าจะเพิ่มตัวรุกไปมากกว่านี้ จะลองเป็นแผนไหนดีนะ เพราะว่าถ้าเล่นหลัง 3 กลางคู่ไอ้ 3-4-2-1 มันก็คือรุกได้เต็มที่แล้วครับ ก็คือ 1 กองหน้า 2 เบอร์ 10 2 วิงแบ็ก หรือถ้าเกิด 3-5-2 ก็จะมี 2 กองหน้า 2 วิงแบ็ก แล้วก็มิดฟิลด์เติมขึ้นไปช่วยยิง เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าถ้าจะเพิ่มตัวรุกอีก และไม่ใช่ 3-5-2 กับ 3-4-2-1 เนี่ย จะบอกเป็น 3-4-1-2 ผมว่าก็ไม่ใช่ เพราะมันก็จะเป็นตัวรุกข้างบน 3 กับวิงแบ็ก 2 อยู่ดี ผมว่าถ้าจะเพิ่มจริงๆเนี่ย อาจจะหลัง 4 ไหม อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับ เราไม่ทราบนะว่าทูเคิลมองยังไง หรือทูเคิลอาจจะมองเป็นหลัง3เหมือนเดิมแต่ไปเปลี่ยนรายละเอียดปลีกย่อยตรงอื่นก็ได้ อันนี้เราไม่ทราบ แต่น่าคิดเหมือนกันว่าจะเป็นแผนการเล่นไหนนะครับสำหรับเชลซี ซึ่งยังเชื่อใจแล้วก็ให้ความมั่นใจกับตัวทูเคิลว่าเดี๋ยวเขาน่าจะหาส่วนผสมที่ลงตัวกับทีมชุดนี้ได้เองนะครับ สู้ๆให้กำลังใจโทมัสทูเคิลนะฮะ จากเรื่องของแผนการเล่นที่อาจจะเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ มาดูกันที่ความพร้อมเกมคืนนี้กันนะครับ ก็เจอกับมัลโม่ทีมจากสวีเดนนะครับ ก็ เตะตี 2บ้านเรานะครับ ถ่ายทอดสดทาง beIN Sport สภาพทีมเชลซีนะครับ เจ้าถิ่นก็อัปเดตไปแล้วครับว่าจะไม่มีแค่คริสเตียนพูลิซิชนะครับ ส่วนคนที่กลับมาได้หลายคนเหมือนกันครับ เตียโกซิวาพ้นกักตัว อันโตนิโอรูดิเกอร์หายเจ็บ ฮาคิมซีเยกหายปวดหัว 3 คนนี้กลับมาซ้อมได้ตามปกติแล้ว ผลงานของเชลซีพักหลังก็เริ่มกลับมาได้เหมือนกันครับ เคยแพ้ 2 นัดติดให้กับซิตี้แล้วก็ยูเวนตุส แต่ก็หลังจากนั้นชนะมา 2 นัดติดต่อกันได้เหมือนกัน นัดนี้ความสำคัญคือต้องชนะ และเอาจริงๆควรชนะให้ได้แบบเย้าเยือนด้วยในการเจอกับมัลโม่ เพราะว่าเป็นทีมที่เบาสุดในกลุ่มนี้ ถ้าเกิดอยากผ่านเข้ารอบต่อไปต้องชนะแบบเย้าเยือนให้ได้นะครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาคือเชลซีเนี่ยเคยดวลกันมากับมัลโม่ในยูโรปาลีกปี 2019 ชนะได้แบบเย้าเยือนเลยครับ 3-0 แล้วก็ 2-1 ด้านมัลโม่เองนะครับเขาก็แพ้มา 2 นัดนะครับใน UCL แต่ผลงานในลีกไม่ธรรมดานะ ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงลีกสวีเดน 5 นัดหลังสุดทุกรายการชนะ 3 แพ้ 2 สภาพทีมของมัลโม่ขาดตัวนักเตะหลายคนครับ เช่นโอลาตอยโวเนน โยนัสคุนเซน ออสการ์เลวิกกี้ แพทริสเซดดิอู แล้วก็อาเนลอาเมดฮอสซิตนะครับ อันนี้คือตัวที่ขาดแล้วก็ลงสนามไม่ได้ เกร็ดน่าสนใจเชลซีไม่เคยแพ้ทีมจากสวีเดนในรายการยุโรปเลย นะครับชนะ 3 เสมอ 3 ไม่เคยแพ้ เชลซีถ้าเล่น UCL รอบแบ่งกลุ่มในบ้านของตัวเองนะ 48 นัดหลังสุดแพ้แค่ 2 เท่านั้นนะครับ นี่คือ UCL นัดที่ 10 ของทูเคิลกับเชลซีและก็ในยุคของทูเคิลเพิ่งเสียแค่ 3 ประตูเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้านัดนี้คลีนชีตอีก เขาจะเป็นกุนซือคนที่ 3 ต่อจากฟาบิโอคาเปโลแล้วก็โชเซ่มูรินโญ่ที่คลีนชีตเยอะสุดจากการคุมทีมใหม่ 10 นัดแรกใน UCL นะครับ 9 นัดเสียแค่ 3 ประตูนะครับ อันนี้ก็คือฟอร์มเกมรับของโทมัสทูเคิลนะครับ มาดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยดีกว่า นะครับ จากเว็บไซต์ WhoScored เขาเชื่อว่าเชลซีจะเล่น 3-4-2-1 ครับ ประตูเขาบอกว่าจะให้โอกาสเกป้าเลยนะ อันนี้น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มันก็มองข้ามไม่ได้ครับว่าเจอกับมัลโม่ถูกไหมครับ กองหลังมีมาลองซา ซิลวา คริสเตนเซนนะครับ วิงแบ็กเป็นอลอนโซ โอดอย คู่กลางจอจินโย กองเต้ ตัวรุกเมสันเมาส์ ไคฮาแวร์ตซ์ แล้วก็กองหน้าตีโมแวร์เนอร์ ผมว่าตัวรุก โอกาสเป็นเซตนี้มีเหมือนกันนะเว้ย คือจริงๆลูกากูก็ยังควรต้องลงแหละ เพราะนัดนี้มันต้องชนะ นะครับ แต่การที่ทูเคิลให้สัมภาษณ์บอกเองว่าลูกากูอาจจะเหนื่อยล้าทางใจ บางทีอาจจะลองให้แวนเนอร์ลงก่อนก็ได้ แล้วก็เป็นลูกากูลงมาเปลี่ยนเกมถ้าเกิดทุกอย่างไม่ดีขึ้น ไม่แน่ครับ อันนี้ไม่แน่เหมือนกัน คู่กลางจอร์จินโญ่กับกองเต้ก็ดูมีโอกาส แต่ก็ยังมองข้ามรูเบนลอฟตัสชีก ส่วนตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ย อารอนโซลงก่อนชิเวลก็มีความเป็นไปได้เพราะเกมลีกชิเวลลงไปแล้ว สลับกันเล่นได้นะครับ ส่วนเซนเตอร์เดี๋ยวมารอดูกันครับว่ารูดิเกอร์จะฟิตลงตัวจริงไหม ริสเจมจะลงก่อนโอดอนไหมซึ่งผมว่าน่าจะเป็นริสเจมก่อนด้วยนะ เพราะว่ามาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ส่วนใหญ่ถ้าสัมภาษณ์สื่อ สักตีสัก 80% ส่วนใหญ่นะ นักเตะคนไหนมาสัมภาษณ์ออกสื่อจะได้ลงเป็นตัวจริงของเชลซีในเกมนั้น โดยส่วนใหญ่แต่ไม่ได้ 100% ยุคแลมพาร์ดเคยมีครั้งหนึ่งครับที่เอาบางคนมาให้สัมภาษณ์แต่ไม่ได้ลงตัวจริงเฉยเลย แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้นก็เดี๋ยวมารอดูกัน แต่ผมมองว่าถ้าถามใจผมว่า น่าจะเป็นริสเจมส์แล้วก็ลุ้นรูดิเกอร์เมนดี้อาจจะยังลงก่อนเกป้าไปก่อนแล้วก็กองหน้าเดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นแวร์เนอร์หรือว่าลูกากู ฝั่งของมัลโม่ก็ตามนี้ครับผลงาน2นัดคือเขาแพ้มารวดเลยแต่เขาเล่นแผน 3-5-2 นะแล้วก็นัดเนี้ยมาแบบเขาใช้คำว่าไงมาแบบ พวกเขาไม่ได้มีความกดดันอ่ะคือพวกเขารู้ว่าโอกาสตกรอบมันสูงอยู่แล้วแต่เขาสู้เต็มที่อยู่แล้วครับใส่เต็มที่อย่างน้อยๆพวกเขาก็พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเชลซีก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันสำหรับมัลโม่ถ้าให้ฟันธงสกอร์เกมนี้นะครับถึงจะประมาทไม่ได้แต่มันไฟบังคับว่าเชลซีต้องชนะแล้วก็เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ตัวนักเตะเขากลับมากันเกือบครบขาดแค่คริสเตียนพูลิซิชคนเดียว น่าจะชนะได้อยู่นะเกมนี้นะครับ ถ้าให้ผมฟันธงสกอร์ผมว่าเชลซีอาจจะชนะสัก 2-0 แล้วกัน 2-0 นะครับในความเห็นของผม 2-3 ลูกอ่ะประมาณนี้นะครับคิดว่าคงไม่สะดุดนะถ้าสะดุดนี่คือ fail จัดและมีโอกาสตกรอบไปนะถ้าเกิดสะดุดขึ้นมานะครับต้องชนะให้ได้เกมนัดนี้สำหรับการเจอกับมัลโม่ก็เดี๋ยวมาเจอกันได้ในไลฟ์หลังจบเกมคืนนี้นะครับบอลเตะตี 2จบก็เกือบตี 4นะครับ โอเคจากปรีวิวผ่านพ้นไป มาดูกันที่เรื่องของเอดูอาร์เมนดี้นะครับริโอเฟอร์ดินานด์เขาก็ตั้งข้อสงสัยครับทำไมเมนดี้ไม่มีชื่อลุ้นบัลลงดอร์ นะครับเฟอร์ดินานด์บอกว่า ผมคิดว่ามันน่าประหลาดใจจริงๆที่เมนดี้ไม่มีชื่อลุ้นบัลลงดอร์เลยผมคิดว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ชอบโดนมองข้ามทั้งที่ทำผลงานยอดเยี่ยมจำนวนคลีนชีทก็มีสถิติฟ้องเกมรับของเชลซีดีมากเพราะไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่คลีนชีทได้เท่ากับเชลซีแล้วหากนับตั้งแต่ทูเคิลมาคุมทีม ลีโอแต่เพื่อนพี่บอกเชลซีเกมรับอ่อนสุดนะ <laughs> นะครับ ลีโอยังบอกอีกว่าเมนดี้อ่ะเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมากนะครับทุกเกมที่ผมได้ดูเขาเล่นแบบสดๆเมนดี้มักจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่า นี่แหละเชลซีถึงไปซื้อเข้ามา เมนดี้เป็นผู้รักษาประตูที่บางครั้งก็อาจจะไม่ได้โชว์อะไรมากแต่ไม่นานหลังจากนั้นก็โชว์ฟอร์มเทพทันทีคือไม่ได้ต้องเซฟตลอดทั้งเกมแต่สมาธิดีมากๆดีจัดๆไม่ค่อยเสียสมาธิง่ายๆแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดด้วยนะครับชื่นชมทั้งตัวเอดูอาร์เมนดี้ ชื่นชมทั้งเรื่องของเกมรับเชลซีด้วยนะครับก็ค่อนข้างสงสัยครับว่าทำไมไม่มีชื่อ30 คนสุดท้ายของการลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ซึ่งเขางงกันทั่วโลกนะครับอันนี้น่าจะเป็นคนที่ 6 แล้ว ที่ออกมางงนะครับริโอ 1 โทมัสทูเคิล 2 ซิลวา 3 ลูดิเกอร์ 4 คูลิบารี่ 5 ซาดิโอมานี่ 6 คนแล้วครับที่งงว่าทำไมเมนดี้ไม่มีลุ้น 30 คนสุดท้ายบัลลงดอร์คือเรารู้ครับว่าโอกาสได้แบบ top 10 ก็ยากแต่ 30 คนมันต้องติด นะครับเพียงแต่ผมชอบทัศนคติของเมนดี้ครับโดนถามเรื่องนี้เหมือนกันว่า รู้สึกยังไงที่ไม่มีชื่อลุ้น30คนสุดท้าย เมนดี้บอกว่าผมได้รับข้อความให้กำลังใจมากมายจากคนใกล้ตัวแล้วก็บางข้อความจากคนที่บางทีผมไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่มันทำให้ผมประทับใจจริงๆกับจำนวนข้อความที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นการโทรหาหรือว่าโซเชียลมีเดีย ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเยอะขนาดนี้แต่มันประทับใจมากความรักและก็การยอมรับทั้งหมดนี้จะเป็นแรงผลักดันให้ผมทำงานอย่างเต็มที่ต่อไปมันเป็นความสุขทางใจส่วนถ้าถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ยุติธรรมหรือเปล่าที่ผมไม่ติดผมไม่อยากใช้คำนั้นหรอกแต่ผมจะเอามาเป็นแรงกระตุ้นให้ก้าวไปข้างหน้ามากกว่าผมจะตั้งใจทำผลงานให้ดีต่อไปทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะครับก็ทัศนคติดีมากนะครับสำหรับเอดูอาร์เมนดี้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีชื่อลุ้นก็โอเคผ่านพ้นไปเดี๋ยวกลับมาโฟกัสใหม่สักวันหนึ่งทุกคนต้องให้การยอมรับนายเองทั้งที่จริงๆปัจจุบันก็ควรจะได้รับการยอมรับอยู่แล้วนะครับสำหรับเอดูอาร์เมนดี้นะครับ มาดูเรื่องเมสันเมาท์กันหน่อยครับ สัญญาฉบับใหม่นะครับเป็นรายงานจาก tier 1ครับนีซ่าคินเซล่าของ go.com ความน่าเชื่อถือสูงนะครับนีซ่าคินเซล่าบอกว่าเชลซีเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเมสันเมาท์แล้วก็จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้เป็นระดับท็อปของทีมเลยนะครับ ปัจจุบันเมาท์ในวัย 22 ปีเนี่ยรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สัญญาเหลืออีก 2 ปีครึ่งก็คือเหลือถึงปี 2024 ซึ่งสโมสรบอกว่าเมสันเมาท์เป็นคนสำคัญของทีมในระยะยาวเชลซีเลยเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้จะขึ้นค่าเหนื่อย 2 เท่าเป็นอย่างน้อยดังนั้นถ้าของเก่า 75,000 นะครับ 2 เท่าเป็นอย่างน้อยนั่นหมายความว่าไม่ต่ำกว่า 150,000 นะครับไม่ต่ำกว่า 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นะครับเกี่ยวกับตัวเลขก็มีตรงกับบางสื่อบ้างไม่ตรงบ้างแต่ก็จะไม่ได้หนีกันมากเกินไปนะครับเกี่ยวกับเงินค่าเหนื่อยณปัจจุบัน นิซ่าบอกเลยครับว่าตอนนี้เชลซีคือแบบเตรียมยื่นนะยังไม่ได้ยื่นให้อย่างเป็นทางการเพราะว่าเดี๋ยวจะเร่งเคลียร์สัญญาของอันโตนิโอ รูดิเกอร์เคลียร์สัญญาอันเดรียสคริสเซนเซนเทรเวอร์ชาโลบาพวกนี้ให้เรียบร้อยซะก่อนซึ่งตัวนักเตะเองอย่างเมสันเมาท์เองก็รักเชลซีครับยินดีที่จะต่อสัญญาอยู่แล้วไม่ได้คิดอะไรมากเขายินดีมากแล้วก็ภูมิใจมากๆที่จะได้รับค่าเหนื่อยในระดับเดียวกับ Kai Havertz แล้วก็ตีโมแวร์เนอร์นะครับก็ตามนั้นครับก็เป็นการเพิ่มแรงจูงใจขอให้กลับมาคืนฟอร์มเก่งได้ไวๆนะครับสำหรับเมสันเมาท์คืนนี้ น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยล่ะนะครับความภาคภูมิใจของเราสู้ๆนะครับสำหรับเมสันเมาท์นะฮะ จากเรื่องสัญญาฉบับใหม่เมสันเมาท์ที่เตรียมยื่นให้นะครับมาดูกันที่เรื่องภาษา นะครับมีการเปิดเผยจากทาง UEFA ออกมาครับว่า นักเตะของเชลซีคนไหนพูดภาษาอะไรได้บ้างนะครับเพื่อแจ้งกับทางสื่ออะไรพวกนี้ด้วยว่าจะมีภาษาไหนบ้างที่นักเตะสามารถพูดได้ก็จะทราบกันไว้นะครับก็ถ้าเกิดไล่เรียงดูกันเนี่ยบางคนก็ไม่ได้แปลกใจนะครับบางคนก็พูดได้1ภาษาบ้าง2ภาษาบ้าง3ภาษาบ้างอย่างอลอนโซ่3ภาษาเพราะอะไรเพราะเป็นคนสเปนเคยเล่นอิตาลีเคยเล่นอังกฤษอันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจเดฟ3ภาษาเคยเล่นสเปนเคยเล่นฝรั่งเศสเคยเล่นอังกฤษก็ไม่ได้แปลกใจนะครับหรือจะเป็นคนอื่นๆนะครับอย่างเช่นเอ็นโกโลกองเต้พูดอังกฤษกับฝรั่งเศสก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่ แต่ ที่แปลกใจครับคือโรเมลูลูกากูครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่ผมไปสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับไกด์ของสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เขาจะเล่าให้ฟังว่าคนที่เป็นอิทธิพลในเรื่องของการสื่อสารนะในห้องแต่งตัวคือมาเตโอโควาซิชเพราะโควาซิชพูดได้5ภาษา นะครับโควาซิชพูดได้5ภาษาโครเอเชียสเปนเยอรมันอิตาลีอังกฤษ นะครับนี่คือภาษาที่โควาซิชพูดได้แล้วก็บางคนถ้ามีปัญหาเรื่องภาษาเนี่ยโควาซิชช่วยเป็นล่ามให้แต่ลูกากูมาแบบโหดโคตร8ภาษาครับ มีภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษสเปนโปรตุเกสดัชอิตาเลียนแล้วก็ภาษาท้องถิ่นนะครับของเมืองท้องถิ่นในเบลเยียมด้วยนะครับซึ่งโคตรโหดเลยนะครับ8ภาษาผมเลยแบบสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มากว่าไอ้ภาษาท้องถิ่นเนี่ยเฟรมิชเนี่ยมันคือยังไง ในวิกิพีเดียบอกว่าเป็นภาษาท้องถิ่นในเมืองของเบลเยียมแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเป็นเชิงภาษา 100% เป็นเชิงสำเนียงมากกว่าคล้ายๆภาษาดัชผมก็เลยอยากรู้อีกครับว่าเบลเยียมพูดภาษาอะไรบ้างภาษาหลักอย่างเป็นทางการในประเทศของเขานะครับที่ใช้มากที่สุดมีอยู่3ภาษาคือดัชก็คือฮอลแลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสกับเยอรมันอันนี้คือภาษาที่มีการใช้เยอะที่สุดของทางประเทศเบลเยียม นะครับแต่การที่โอ้โหได้8ภาษานี่คือ ลูกากูพี่โหดมาก นะครับพี่โหดมากเลยนะครับอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นความสามารถอย่างหนึ่งเหมือนกันแม้บางภาษามันจะรากใกล้เคียงกันแต่ ได้ขนาดนี้คือคุณสุดยอดเหมือนกันครับสำหรับโรเมลูลูกากูซึ่งถ้าใครอยากไปฟังเรื่องเกี่ยวกับ story เกี่ยวกับเรื่องของภาษานักเตะแต่ละคนพูดภาษาอะไรได้บ้างเนี่ย เหมือนที่ผมไปยืนในห้องแต่งตัวแบบนี้ไปร่วมทัวร์กับปีเตอร์โวได้นะครับก็จัดทัวร์อยู่นะครับจะไปดูเชลซี2นัดนะครับเจอกับไบรตันแล้วก็เจอกับลิเวอร์พูลนะครับ2นัด4 stadium tour การันตีความมันแน่นอนความฟินแน่นอนทัวร์สแตมฟอร์ดบริดจ์หลายรอบด้วยใครสนใจอยากทราบว่าราคาเท่าไหร่ต้องฉีดวัคซีนตัวไหน inbox มาถามได้ที่เพจของปีเตอร์โบ๊ทเลยนะครับตอนนี้คนจองเกินครึ่งแล้วนะครับคนจองเกินครึ่งแล้วนะครับบิน ธันวานี้ไปเคาน์ดาวน์ด้วยกันที่กรุงลอนดอนนะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีผมอีกครั้งครับ ทั้ง JIB Computer นะครับ ก็ช็อปสะดวกปลอดภัย jib.co.th เลยนะครับ Tengu Gaming Gears นะครับ แบรนด์คนไทยราคาเริ่มต้นแค่ 1,990 บาท โค้ดส่วนลด Petr Boat 100 บาทเลยทีเดียวไปอุดหนุนกันได้ เช่นเดียวกับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บ แล้วก็ยาธาตุจอมทองที่อยู่กับช่อง Petr Boat มาอย่างยาวนานขอบคุณด้วยนะครับ ช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย